ดู อันนี้เราพามาเดิน <laughs> กลางทุ่งนานะครับ เราจะไปหาปลากันวันนี้นะ ดู เนี่ย อันนี้ก็ไถดินเรียบร้อย ไถกลบนะครับ ดู เนี่ยครับ อันนี้ก็ ดูครับ เด็กๆ ก็เดินกัน จะมาวิ่งว่าวด้วย มาหาปลาด้วย เอา ว่ากันไปนะ ว่ากันไป ดู เนี่ยครับ เราก็ไปดูว่าสระ จะไปดูปลาที่สระ เราสูบน้ำออกแล้ว จะมีปลาไหม ไปดูกันครับ ดู เอาเป็นยังไง เนี่ย ว่าจะได้ปลาไหม ดู ทีมงานคุณภาพเรา <laughs> คนช่วยหาปลา ดู แม่ง โอ้ สามสี่คนเลยนะ ทีมงาน ทีมงาน ทีมงานเรา ทีมงานเรา ดูเนี่ย <laughs> สูบน้ำออกแล้ว ดูครับเนี่ย เครื่องสูบน้ำเรา นี่ไง เราสูบออกมาแล้วเนี่ย ดู โอ้ น้ำบกแล้ว โน่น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  เดี๋ยวจะซูมให้ดู ดู ไอ้แพรววิ่งก็ เนี่ย เครื่องเรา เด็กๆ เด็กๆ เราไปไหนต่อ แก๊งเด็กๆ เลย แก๊งเด็กๆ เรา นี่ แก๊งเด็กๆ เรา ดู ฮะ นี่ไง แล่นนี่ไง เนาะ ดู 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 <laughs> โอ้ สุดละ นายแน่มาก <laughs> นายแน่มาก ดู มาตามฟิล์มนี่แหละ ฟิล์มบอกให้มาก็มาตัว
มือกลับเนี่ยเห็นกะหรี่
อ่ะ นะ เป็นสกี สกีบก <laughs> อ๋อมบอกสกีบก ดูสกีบกของ สกีบกอ๋อมแบบ
ไปเล่นน้ำบ่
นะ สกีบก ไป สไลด์ลงไป ปรึ๊ดเลย ได้ยอดละ สกีบก สนุกเขาละเด็กน้อย โน่นนะครับ สระกำลังแบบอันนี้กันอยู่ นั่น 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 กำลังสูบน้ำที่สระอยู่
เอาอย่างขึ้นมา เอามันเป็นอะไรเนี่ย
หา